สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับรายการฟันดวงกับควีนดาบในช่องของ PASSIONFRUIT นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรต่างๆของคนราศีกรกฎเลยนะคะ แต่มันจะต้องมาต่อเนื่องจาก 2-3 เดือนก่อนหน้านั้นตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกานะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เป็นสิ่งที่ confirm กับใจคุณว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นอะไรที่ดีทั้งโอกาสงานเงินและทุกอย่างนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยงั้นฉันเริ่มตอนนี้เลยได้ไหมจริงๆมันก็ถือว่าได้แต่อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่เขาเพิ่งเริ่มต้นมาก่อนแล้วนั่นเองนะคะในนี้ได้หมดเลยนะทั้งเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลการโยกย้ายงานการเปลี่ยนแปลงตัวเองการลงทุนในธุรกิจส่วนตัวหรือการที่จะดูสอบชิงทุนไปทำงานต่างประเทศอะไรโอกาสตรงนี้มีได้หมดเลยนั่นเองนะคะ จุดหนึ่งที่ต้องระวังของคนราศีกรกฎเลยนะคะคือเรื่องการเงินและค่าใช้จ่ายในนี้เป็นไปได้ว่าในเดือนมกราเนี่ยหรือต้นปีหน้าอาจจะมีการในเรื่องของการปรับนโยบายการล็อกดาวน์หรือโควิดอะไรอีกนะคะในนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีในการหาเงินแล้วก็การสร้างรายได้เงินเก็บนั่นเองค่ะและนี่ก็คือภาพรวมของคนราศีกรกฎเดี๋ยวเราไปดูเรื่องงานกันค่ะ สำหรับส่วนของเรื่องงานนะคะเราจะเริ่มกันที่หัวข้อแรกก็คือคนที่ยังมีงานประจำทำนะคะ ราชการเอกชนและวิสาหกิจและทั่วไปเลยนะคะคนราศีกรกฎในเดือนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ช่วยได้ไม่สุดนะเป็นไปได้บางบริษัทอาจจะมีเกมการเมืองแล้วเขามีการเสนอตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ก็ไม่ว่ายังไงมันเป็นโอกาสละกันนะคะ 1 มันเป็นสิ่งที่คุณคุมไม่ได้ถ้าเป็นในเรื่องของเกมการเมืองอย่างที่2ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดอย่างที่3มีโอกาสที่คุณจะได้โยกย้ายหรือไปทำอย่างอื่นไปเปลี่ยนเป็นแผนกอื่นหรือคุณอาจจะได้รับในสิ่งที่คุณทั้งชอบและไม่ชอบแต่คุณจะได้รับรู้และเข้าใจว่าเฮ้ยมันดีกับตัวคุณนะมัน work นะอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลเพราะงานก็มีการเสนออนุมัติโปรเจกต์ต่างๆถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะก็ให้เป็นว่ายังไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงแค่เราในเรื่องของเกมการเมืองหรือสิ่งที่คุมไม่ได้ก็ดูใจตัวเองไม่ต้องไปคาดหวังที่คนอื่นนะคะ กับต่อมาสำหรับคนราศีกรกฎนะคะแพรให้เป็นว่าการสอบเลื่อนขั้นใดๆเนี่ยมันอาจจะมีการชะงักหรือมันยังต้องรอเตรียมความพร้อมการสอบอะไรใดๆได้ทำไปก่อนจะดีกว่าแล้วก็อย่าลืมการหาทริคความรู้รอบตัวเพื่อที่จะเพิ่มทักษะหรือการสอบอะไรใดๆในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าคนทำงานประจำเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องปรับและก็ต้องเฝ้าดูอยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับในส่วนของคนทำธุรกิจส่วนตัว SME ค้าขายฟรีแลนซ์ Entrepreneur แล้วก็สตาร์ทอัพใดๆนะคะ เกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่มีสูงมาก ใครที่รอสัญญาณ รอการอนุมัติต่างๆเนี่ยจะเริ่มได้ดำเนินคืบหน้าในตอนนี้แล้วนะคะ มีโอกาสได้ partner หุ้นส่วนใหม่ หรือการที่สินค้าและบริการของคุณ service ต่างๆของคุณเนี่ยดีทำให้เขาบอกต่อ ลองทำการตลาดบอกต่อนะคะ ลองมีตัวตนให้มากขึ้นในเรื่องของช่องโซเชียลออนไลน์และแพลตฟอร์มเว็บไซต์ต่างๆ รวมถึงหลายๆคนเนี่ยอาจจะเอากิจการของที่บ้านมาขึ้นใน Shopee Lazada อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายในด้านธุรกิจแล้วค่อนข้างจะดี มีโอกาสได้โปรเจกต์ได้หุ้นส่วนอะไรต่างๆค่อนข้างจะโอเคด้วยนะคะ หรือเป็นการขายงานที่ได้ดีลล็อตใหญ่ประมาณนั้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้ต่อมาแพรให้เป็นว่า ระวังการเงินช็อตหรือตัดสินใจในการลงทุนผิดในเรื่องของบางอย่าง เช่น จะบอกว่ายังไงดีอะมันเหมือนกับสมมุติคุณกำลังซื้อเครื่องจักรอันเนี้ยมา ปรากฏว่าสั่งไปอย่างดีเลย ดันมีรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมาแล้วดีกว่าก็ได้นะคะ ก็เป็นว่าดูสเปคตัดสินใจเรื่องของการลงทุนเกี่ยวข้องกับการ โปรเจกต์เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีก็ชั่งใจนิดนึงอย่าเพิ่งกดดันหรือรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เงินมันกำลังคล่องจ่ายเลย เพราะอาจจะไม่ได้มีอะไร work อย่างที่คิด รวมถึงธุรกิจไหนที่รู้สึกว่ากำลังจะปรับราคาขึ้น หรืออาจจะเป็นสิ่งพิมพ์ก็ได้นะคะ สมมติว่า คุณรู้สึกว่าเฮ้ยค่าซ่อมเครื่องพิมพ์เนี่ยมันตั้งหลายหมื่นน่ะแล้วค่าหมึกอีกมันไม่พร้อมแต่คุณคิดราคาถูกเหลือเกิน คุณอาจจะปรับราคาขึ้นเพื่อรับลูกค้าที่มีคุณภาพมา แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของ service บริการที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่เจ็บตัวนะคะ แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายที่ซ่อมแซมอะไรต่างๆ ได้ดีกับตัวคุณด้วยก็เป็นว่าดูเรื่องของค่าใช้จ่ายจัดทำอะไรตรงนี้ให้ดีละกันค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ตกงาน คนกำลังหางานทำอยู่นะคะ คนราศีกรกฎแพ้ให้เป็นว่าเกณฑ์การได้งานมีแต่มีโอกาสในเรื่องของหนึ่งได้ทำงานไม่ตรงสาย บอกอีกอย่างได้ทำอีกอย่างนะคะ ในนี้ใครที่รู้สึกเอ๊ะงั้นหรือฉันจะไปเรียนต่อดี หรือฉันจะไปทำงานต่างประเทศเลยดี ไปได้เหมือนกันค่ะ แล้วเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนราศีกรกฎด้วยนะคะ รวมถึงใครจะดูย้ายวีซ่าไปต่างประเทศเลยเนี่ยทำได้ด้วยนะคะ ต่อมาสำหรับคนราศีกรกฎในนี้เนี่ยจุดหนึ่งนะจะไปสมัครงานใดๆ ยกเว้นอันนี้ต้องบอกว่ากรณีบางคนที่มีหน้าเด็ก หรือ look character ดูเด็กเนี่ยแนะนำว่าปรับ look ให้ดูน่าเชื่อถือ เสื้อก็ยังไม่ต้องใส่ฮาวายไปสัมภาษณ์นะคะ เน้นเชิ้ตเน้นอะไรที่ดูดีไปก่อน คือแต่งตัวมีสไตล์ได้แต่ว่าไม่ได้แบบ chill out จ๋าหรือว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบเฮ้ยฉันต้องเป็นตัวเองสิอะไรอย่างงี้ฉันจะใส่เสื้อฮาวายได้ฉันใส่แบบขาสั้นได้อย่านะคะ เอาเป็นว่าปรับ look character ให้ดูน่าเชื่อถือ และในนี้การสัมภาษณ์ตัวนี้นึงนะ คุณจะได้งานก็ต่อเมื่อคุณเป็นผู้ฟังที่ดี ในนี้ HR อาจจะมีคำถาม basic ว่าทำไมต้องเลือกคุณ แต่เขาอาจจะดู character ของคุณว่าเฮ้ยใส่ใจแต่มือถือหรือเปล่า หรือว่าในระหว่างนั้นระหว่างที่นั่งรอคุณวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าท่าทีแบบโฮกห้าของคุณอะไรเงี้ย soft ลงได้ soft เบาได้เบานะคะ ฟังให้เยอะพูดให้ช้าลง อาจจะมีบางคนคือแพรเข้าใจแหละว่าตื่นเต้นนะคะ แต่ในนี้อาจจะ ทำให้เสียแต้มคะแนนได้นะคะ แล้วก็รวมถึงในนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ถ้าใครจะดูไปเรียนต่อไปทำงานต่อต่างประเทศเลยเนี่ยสามารถไปได้แล้วดีด้วยนะคะ ในนี้หลายๆคนอาจจะผันตัวมาทำกิจการธุรกิจออนไลน์ไปก่อนเลยก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าคนที่ตกงานเนี่ยยังมีหลายทางเลือกหลายโอกาสเกณฑ์การได้งานมี แต่ขอให้ปรับลุค character ตามที่บอกนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคน ที่มีปัญหาเรื่องการเงินในนี้ยกเรื่องปัญหามาก่อนนะคะ การเงินสำหรับคนราศีกรกฎเนี่ย 1. ระวังหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือบทที่มันไม่ได้เสียมันก็ต้องเสีย เช่นอยู่ดีๆแบบเงินเพิ่งได้มาลูกวิ่งไปชนจานชามแตกอะในห้างจ่ายอีกนะคะ ระวังปัญหามาจากเด็กมาจากความซุ่มซ่าม หรือรายรับรายจ่ายที่มันไม่พอดีนะคะ จริงๆดูเหมือนเดือนนี้คุณไม่น่าจะช้อปปิ้งเก่งนะ แต่จะรายจ่ายเยอะมากกว่านะคะ รวมถึงมีโอกาสซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นอาจจะอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่อยากได้ หรือว่าเฮ้ยแบบ สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เจ็บปวดก็เอาเงินไปใช้จ่ายได้ด้วย ในนี้เกณฑ์การที่จะ ซื้อชิ้นใหญ่ แนะนำว่ามีเกณฑ์ซื้อขายบ้านได้ในเดือนนี้นะคะประมาณปลายเดือนจริงๆปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีพอต้นเดือนจะดูเป็นช่วงที่เหมือนติดต่อเจรจาอยู่หรือกำลังปรับในเรื่องของค่าถอนการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะแล้วก็เกณฑ์การเดินทางไกลมีการซื้อขายอสังหามีแล้วก็อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นที่แพรมองว่าแพรแนะนำว่าต้นเดือนคุณเก็บเงินก่อนเลยจะดีกว่าหรือคุณรู้สึกว่าโบนัสเนี่ยแบ่งบางส่วนมาและแนะนำอีกนิดนึงนะคะงดการอวดรวยสมมุติคุณอาจจะแบบเอ้ยเราก็แค่แบบอัพลงไลฟ์สไตล์เราอยากพักผ่อนอีกไงเพราะระวังมันจะมีคนมายืมเงินนะคะหรือโดยเฉพาะถ้าคุณยังเป็นหนี้ใครอยู่อะค่ะเขาจะแบบเอ้ยทำไมลูกหนี้ฉันมีชีวิตดีจังลูกหนี้แบบฉันไปนั่งริมทะเลดูฉันสิอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นว่าวางตัวให้ดีนะคะอีกนิดนึงใครจะดูกู้หนี้ยืมสินใดๆนะคะมีทั้งผ่านและไม่ผ่านแต่แพรให้เป็นว่าถ้าในกรณีที่ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนนายหน้าเปลี่ยนเอเจนซี่หรือมีคนกลางในการช่วยยืนยันรับรอง statement อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะจะได้เพิ่มโอกาสหรือว่าเปลี่ยนธนาคารย้ายสาขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีที่ง่ายกว่าได้ด้วยเหมือนกันค่ะการเงินอีกนิดนึงนะคะเพิ่มเติมอีกนิดนึงของการเงินมีโอกาสได้โชคลาภแต่เป็นได้ทั้งการอนุมัติโปรเจกต์นะคะหวยก็ได้หรือเป็นข่าวดีในด้านทางการเงินได้ด้วยเหมือนกันค่ะคนราศีกรกฎ สำหรับในส่วนของสุขภาพนะคะคนราศีกรกฎแพ้ให้เป็นว่า1ระวังมีโรคประจำตัวกลับมานะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับความดันไขมันคอเลสเตอรอลสาวๆหนุ่มๆคนไหนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ขอให้คุณเนี่ยค่อยๆปรับอาจจะเริ่มต้นที่ IF นะคะจะ6ต่อ18จะ6เขาเรียกว่าไง8ต่อ16นะคะหรือในเรื่องของกินตามกรุ๊ปเลือดธาตุเจ้าเรือนอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ได้เลยพอค่อยๆปรับนะคะอย่าเพิ่งหักโหมทีนี้ถ้าเต็มที่จะมีในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกับหวัดไอจามเจ็บคอใช้เสียงเยอะนะคะหรือบางคนจะเป็นกรณีไข้หวัดใหญ่ป่วยส่งท้ายอาการคล้ายๆโควิดนิดนึงนิดนะคะก็ไปแยกสายพันธุ์หรือว่าดูชนิดให้ดีต่อมาอีกนิดนึงระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะรวมถึงแพ้ให้เป็นว่า ระวังโดยเฉพาะเด็กๆบ้านไหนมีเด็กๆระวังเกี่ยวข้องกับเด็กๆจมน้ำปลั๊กไฟหรืออุบัติเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็เอาเป็นว่าจะลองจัดบ้านจัดห้องอะไรเพื่อลดอุบัติเหตุลงก็ได้หรือพื้นบางอย่างมันมีรอยแตกเนี้ยกลายเป็นสุดแล้วเท้าฉีกก็ได้นะคะอ่ะก็ดูกันไปตามวาระโอกาสนะจริงๆสุขภาพถ้ามีจะไปเสริมช่องปากและฟันทำได้ค่ะและจะไปจัดกระดูกไปนวดหรือว่าไปครอบแก้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับสันหลังเนี่ยถือว่าดูแลเป็นอย่างดีให้ดีที่สุดค่ะเพราะมันมีผลกับเราในระยะยาวเหมือนกันค่ะ สำหรับในส่วนของความสัมพันธ์ค่ะเย่คนราศีกรกฎนะคะใครที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะมีคู่เนี่ยแพ้คอหัวใจสีฟ้านะคะแล้วก็ในนี้เพจจะบอกก่อนว่าคนมีคู่เนี่ยมันจะเป็นในกรณีที่ช่วงนี้รู้สึกอยู่ด้วยกันแต่เหมือนไกลกันเป็นไปได้ว่าแฟนหรือคุณกำลังติดเกมนะคะแพรแนะนำว่าควรคุยกันตรงๆและหาจุดในเรื่องของการใส่ใจหรือเป็นไปได้ว่าคุณหรือแฟนเนี่ยอาจจะมีความเครียดสะสมในเรื่องของการกำลังจะเปลี่ยนงานกำลังปิดข้อเสนอปิดดีลอะไรกันเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งกดดันใส่ใจกันดีๆคุณอาจจะแบบเฮ้ยเห็นเขาเครียดคุณอาจจะไปทำกับข้าวมารอเสิร์ฟที่โต๊ะเขาก่อนก็ได้หรือแบบเฮ้ยมีช่วงเวลาคลายเครียดสัก2ชั่วโมงเนี่ยก็จะว่าเฮ้ยนวดพักผ่อนมากอดมาอ้อนอะไรกันหน่อยก็ดีนะคะคู่รักทางกายมีเกณฑ์เซอร์ไพรส์เรื่องการเจอกันมีเกณฑ์การตั้งท้องตั้งครรภ์มีน้องได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยแพรให้เป็นว่ามันคือความไม่สนใจหรือความไม่ใส่ใจกันมากกว่าแนะนำว่ามีอะไรพูดกันตรงๆอย่ากลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่จงยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลงว่าเราจะยังร่วมมือและอยู่ด้วยกันยังไงกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเกณฑ์การที่แฟนหรือตัวคุณเนี่ยได้ข่าวดีเรื่องการงานการยกย้ายหรือการปรับเลื่อนขั้นเป็นเรื่องที่ดีได้ด้วยก็ถือว่าเบาความเครียดกันไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้ เตือนกันนิดนึงอย่าใช้เงินเยอะเพราะเป็นไปได้ว่าถึงแม้คุณหรือแฟนเนี่ยอาจจะไม่พูดเรื่องเงินหรือค่าใช้จ่ายแต่ก็มันเป็นความเกรงใจนะคะรวมถึงถ้าสมมติแฟนคุณเนี่ยไม่ได้มีรายได้แต่เที่ยวยืมเงินคนอื่นหรือเงินคุณจนแบบคุณเองก็ไม่เหลือเก็บตรงนี้ต้องคุยกันตรงเพื่อเป็นการตักเตือนในการอยู่ร่วมกันต่อนะคะ สำหรับในส่วนของคนโสดค่ะคนโสดขอหัวใจสีชมพูถ้ามันมีนะคะถ้าสีชมพูสีแดงก็ได้กันนะคะก็แพ้ว่าโสดไปก่อนจะดีกว่าค่ะเพราะดีนี้ระวังเจอรักซ้อนมือที่3เป็นไปได้ว่าเขามาคุยมาเดทกับคุณอย่างดีเอาโป๊แตกค่ะมีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือตัวเขาเองเนี่ยแค่อยากได้เพื่อนอยากได้คนที่แลกเปลี่ยนอะไรด้วยเนี่ยแต่กลายเป็นคุณโฟกัสความรักมันก็ไม่ตรงกันแหละนะคะให้เป็นว่าโสดไปก่อนจะดีกว่าค่ะแล้วก็ระวังความสัมพันธ์ที่จู่ๆก็มาแบบเฮ้ย บอกรักเราอยากแต่งงานอยากย้ายมาไทยระวัง scamming นะคะรวมถึงระวัง trick การโกงใดๆที่ทำให้ผูกมัดโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือว่าจะเป็นทางการเงินก็แล้วแต่ก็ให้เป็นว่าเรื่องของการเงินใดๆเนี่ยกับความรักเนี่ยอย่าไปอวดมากนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะเจอมิจฉาชีพในคราบของแฟนก็ได้อะส่วนในเรื่องของคนคุยนะคะระวังการท้องการตั้งครรภ์ได้ด้วยในขณะที่ไม่พร้อมนะคะรวมถึง ถ้าคุณถามหา status ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ให้คำตอบหรือหนีไปเลยรวมถึงอาจจะมีในกรณีที่ คุณรู้ตัวว่ามันกำลังฝืนอะไรบางอย่างทั้งที่มันไปต่อไม่ได้แต่คุณก็เลือกที่จะเฮ้ยพอรักเขาไปแล้วเพราะแบบเราทุ่มเทลงทุนไปแล้วแต่ความคิดเขาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะดังนั้นโสดไปก่อนจะดีกว่าอีกกรณีนึงมีโอกาสเจอคนเก่าๆเป็นคนคุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกลับมาคุยกันแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าเป็นในโมเมนต์ที่ดีนะเป็นเพื่อนหรือคนที่แบบเอ้ยคุยกันมานานแต่จังหวะมันไม่ลงรอยอย่างเงี้ยเกณฑ์การที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะมีแต่ว่าแพรจะยังไม่บอกว่ามันได้คบหาแล้วดีไหมตรงนี้ก็ต้องมาติดตามกันในเดือนหน้านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคนราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะถ้าชอบถ้าใช่ยังไงเนี่ยอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับคนราศีกรกฎด้วยกันได้อ่านฟังและเข้าใจด้วยกันค่ะ